ครับ คนรักไก่ อาบน้ำไก่ มีอาหารไก่ อาหารไก่ กินข้าวแล้ว ฮะ นี่ครับ วิถีชีวิต ก่อสร้าง วิถีชีวิตครับ เช้าๆ ก็อย่างนี้เลยครับ กินข้าวยัง โอ้ ผัดอะไรเนี่ย น่ากินจัง
หนูเอาพริกสดเนี่ย
โอ้ ผัด ข้าวผัด
หนูได้แล้วลูก
วิถีชีวิตเช้าๆ ครับ
เอาพริกสดหรือพริกแห้ง
ผมมีอยู่แล้ว กิน
เอาลูกอ่ะ
บาโท อาหารอะไรเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โห เด็กกินขนาดนี้เชียวเหรอ บ้า โอ้ย สุดยอดเลย
อุดมสมบูรณ์
ซื้ออะไรครับ ซื้อขนมเลย แม่ค้าไปไหนแม่ค้า หยิบเลยครับ แบตัง 10 บาทสองอัน อันละ 5 บาท แม่ค้าไปไหนเนี่ย เอาอะไรเพิ่มเติมไหม ดูเลยให้น้ำ
แม่ค้าจะหุงข้าว
มา ให้ตังค์ให้แม่ค้าเลยนะ ให้แม่ค้ามาแล้ว
เอาอะไรมั่งคะ อ๋อ 20ค่ะ
คนดอย
20ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เยอะจัง
อืม
น้อง20
อืม
เมื่อวานนี้ฝนตกเหรอชิด
ไม่ครับ
พี่บอกว่ามาทำไมตาไม่ทำหลังคาไก่ชิดวะ
ตอนนี้ตอน
เพิ่งลืมไปบอกเมื่อกี้บอกว่าฝนตก
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอน ตอนนี้คนดอยนะตกดอยเยอะนะมานะ
ใช่เออ
ทำไมไทยเราถ้าชอบกินเหล้า
เยอะ
ทำงานแล้วชอบกินเหล้ากันพวกนี้ทำงานเก็บกันนี่
โอ้
คนดอย
คนดอยไง เฮ้ย
อืมมาเยอะ
ลืมเอาฝา ลืมเอาฝา
ไม่เลยคนดอยมาเนี่ย
คนดอยเยอะ
ลงจากดอยแล้ว
ลงจากดอย
เขาไม่ให้อยู่บนข้างบนแล้วเนาะ
อืม
เลย
ลง
มันหางานยากแล้วข้างบนนะ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้ว่าไอ้พวก รถตรงรถไถมีเยอะเลยงานไม่ค่อยมีแล้วข้างบน
ก็ใช่อะดิ
เลยลงมาทำงานข้างล่าง มุ่งหน้ากรุงเทพ
ทำงานเชฟ
อืม โอ้ย อากาศอย่างนี้เนาะ อากาศอย่างนี้เนาะ มันขาวจัง ทำไมขาวจังเนี่ยโอ้ดูมา เดี๋ยวต้องไปซื้อ ทำไมขาวจังวะเนี่ย ตอนเช้าๆครับเนี่ย เอ๊ะขาวจังเลย ครับเช้า วันนี้เขามารับกี่โมงนะ
เที่ยง
เที่ยงเนาะ ไปพร้อมเขาดีกว่าเนาะประหยัดน้ำมันเนาะ
อ้าวมันประหยัดน้ำมันดีเด้
ใช่ใช่ วันนี้ก็
อุตส่าห์มีน้ำใจมารอเรา
อ่า
เราก็ต้องไปกับเขาอุตส่าห์ถามเอง
อ่า ใช่ใช่ วันนี้ก็ไป งานอีกรอบนึงยังไม่เสร็จวันนี้ก็เป็นงาน ขาวดำแต่ว่าวันนี้ต้องไปวันสุดท้ายครับ
อะไรกินน้ำแล้วหมา
ต้องไปวันสุดท้าย ผัดข้าวน่าอร่อย
กินข้าวด้วยกัน กินข้าวผัด
ผมกินแล้วครับ
ป๋ากินข้าวป๋า
ผม หม้อข้าวผมรอเป็นข้าวผัดไม่เป็นเลย
ทำไม
มันจะเปื่อยก่อน
อ๋อ
มันจะเปื่อยก่อนเลย บูด มองข้าวนี้โอ้โหหลายปีแล้วแหละแต่ว่า มันอะไรกันไม่รู้ จะไว้ทำข้าวผัดซะหน่อยไม่ได้แล้ว เปื่อย
นี่ก็ไม่ได้เอาข้าวเย็นปนนะกลัวมันจะบูดอย่างว่าง
นั่นน่ะดิฮะ
มันร้อนจัดละมั้ง
นั่นน่ะดิ
หุงตอนเย็นนะพอนั่นเนี่ยแล้วก็ค้างคืนมาเนี่ย
ครับ ครับ
จะทำท่าแย่ๆแล้ว
ผมหุงเมื่อวานไง หุงไว้เมื่อวาน เวลาจะมากินอีกทีตอนเย็นอ้าวไปซะแล้ว เลยต้องกินข้าวหุงใหม่เลยตอนเนี้ย ไม่ได้เลย
ไอ้หนูมันพูดข้าวอะไรมา
ไปกินข้าวผัดเปล่า
บอกให้มันกิน
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกแม่เดี๋ยวมันทั้งวัน
สวัสดีครับ ในวิถีชีวิตเช้าๆของ คนงานครับคนงานก่อสร้างนี่ก็คือชุดหนึ่ง
บ้านเอง
โอ้อร่อย เจ้านี้ก็กลุ่มหนึ่งนะครับ โอ้ข้าวอร่อยไว้น่าอร่อยไว้
อร่อยมาก
อันนี้ก็สองครอบครัว วันนี้ทำที่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ใช่ไหม ทำที่นี่ใช่ไหม
เช้าเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันเผานอนที่วัดมา2 คืนแล้วคืนนี้
ครับ คลิปนี้ไว้สถานีก่อนครับถ้า เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามต่อไปครับ วิถีชีวิตคนงานก่อสร้างครับ จุงกะ แมวบอกบนกรุ๊ปเนี่ย จุงกะ แชนแนล ครับอย่าลืม เป็นช่องน้องใหม่ ช่วยดันช่วยเชียร์นะครับติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูตลาดปลาที่ราคาถูกครับ ช่วงนี้ก็ทุเรียน ราคาถูกเยอะเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวแวะพาไป ถ่ายทำให้ดูครับถ่ายให้ดู เดี๋ยวลงคลิปให้ดูว่าทุเรียนราคาเท่าไหร่ เนื้อปลาราคาถูกของทะเลครับผม สวัสดีครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จุงกะ แชนแนล ครับผมสวัสดีครับ